บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด รอบที่หนึ่ง พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยมันตัง ปิญญังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวังโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังปะโปสัตถุโนปีโนทีปัง กะกาเลเทโวสุโปเสเสธิกินจิเทโวเยสโกปัญปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนาชนะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดกัสตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสตุปัทวา สัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสกกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะหิราอุสปนังธรรมเตเชนะโสทินานัสตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดรอบที่สอง อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมัสสารหิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะไนโกปัจจตังเวทิตาโพเวนยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยะปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ ยะทิหังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาทาสังโกนังอุปสันติสิเนทังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนปิทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทิสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะนะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมามะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถาอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานันสตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาภูปัสสมนัง ธรรมเตเชนะโสทินานันสตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถาอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสุปัทวาสัพเพโรคาอุปัสสเมตุเต บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดรอบที่สามอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมัสสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทา สังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังสโบสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิยินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาวหุชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสตุปัทวา สัพเพทุกขาอุปัสสเมตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถาอุตมังวรังปริราอุปสมังธรรมเตเชนะโสทินานัสตุปัทวา สัพเพพยาอุปัสสเมตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถาอุตมังวรังอาหุเนยังปะหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสตุปัทวาสัพเพโรคาอุปัสสเมตุเต บทที่สิบสองคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาเชตวามารังสวาหานังจัตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาสันหังกะราทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังสะมัทธเกเตมุริสราสีเซปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจะเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หทเยเมอนุรุทโธสาริปุตโธจัทคิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามะโสตะเก เกสโตปฏิภาคสมิงสุริโยวปภังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีติตวาทโกโซไมหังมัทเนนิจังปฏิทาสีคุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ ปาลีนันทสีวลีเถราปัญจะ อิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสตาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิลเตเชนะอังคมังเกสุสันทิตา รัตนาปุระโตอาสิทกิเนเมตสุตตะกังทัชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมรปิตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาตาปาการะลังกตาวาตปิตตาทัสสันชาตาปาหิรชันตุปัทวา อาเซสาวีนยังงันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสจิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชีนาปัญชละมัชฌมิมหิลันตังมหิตะเล สทาปะเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกโตสุลักโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโว สัทธัมมานุภาวะชิตาริสังโฆสัทธัมมานุภาวะชิตันตรายโยสัทธัมมา สังฆานุ อิเจวมันโตสุกโตสุลักโคชินานุภาเวนะชุตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริโตจารามิชินาปัญชเลติ บทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสพิมนิตสาวุทันตังคลีเมฆลังอุทิตโคลจเสนมาลังทานาทิธรรมวิหินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมาพิยุชิตะสัพพรติงโครัมปนาละวะกะ มัคขมะทะทะยะขันขันตีสุทันตะวิหินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคีริงคชาวลังอติมันตะภูตังทาวคิจกะมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมมุเสกะวิหินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคัคคมติหัตถะสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทธิวิสังคตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะขัทธมุทลังเอวะคพินิยาจินจายาทุทวัจนังชนากายมัชเชสันเตนะโสมะวิหินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกวาหเยตุงวาทาพิโลปิตามานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทาภุชคังวิปุตังมหิติงปุนเตระเทระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูวาเทสวิหินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาทิฏฐิพุทธเคนะสุทธัตถะทังภมังวิสุทธิชุติเมธิปกาพิธานังญาณาคเทนะวิหินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐกถาโยวาจโนทีนาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกะวิวิธานิสุปัทวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตยะสัพพปานีนังปุเรตวะปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะหัจจวัชเชนะโหตุเตชะมังคลังชยันโตพยามูเลสักยานังทิรัน สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยหิชยสุชยมังคะเลอปราชิกปลังเกสีเซปะไทโปคะเลวิเสเกสัพพพุทธานังคาปโตปโมหติสุนังขตังสุมังคลังสุภาตังสุหุตังสุขโนสุมุโตจะชีทังธรรมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันตเทปทักขิเนภวตุสาพมังคลังละหันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังละหันตุสาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังละหันตุสาพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัณฑิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลปุริคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปุชิตา โสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตทลาพุชชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตสเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมังสมังโคสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุตติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยัปปะเวหิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวสันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังคันตุสัทธายะสีลังคันตุสัพพทาภาวนาภิวตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรังคังรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถิโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพยดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ